ฮัลโหล ฉันจัดการเรื่องหย่าเรียบร้อยแล้วนะ รับฉันได้เลย อ่ะฮะ โอเค ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ ไปเจอกัน ของที่จะเอาอ่ะ เก็บหมดแล้วใช่ไหม
เก็บหมดแล้ว สิ่งเดียวที่มีค่าสำหรับผมตอนนี้ มีแค่อย่างเดียว
ไว้ถ้าคิดถึงลูกอ่ะ จะแวะไปหาแล้วกัน
ไม่ต้องมาหาหรอก คุณก็ ไปมีความสุขกับคนรวยของคุณเถอะ
ไม่ได้แล้ว และต่อจากเนี้ย เราไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน
พี่พี่พี่ พี่ดูสิ ใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ฉันอยากได้ ฉันซื้อได้ไหม
สั่งไปเลยเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้นะ
จริงเหรอ
ยังไม่ไปไหนสั่ง
ขอบคุณค่ะ พี่ พี่อย่าไปเลยนะ
หุบปากไปเลย มึงรู้ไหมตั้งแต่มึงเข้ามาในชีวิตกูอะ ซวยชิบหายเลยว่ะ
แต่เราสู้กันใหม่ได้นะพี่
มึงบ้าอะไรอีกล่ะกูหมดตัวแล้วเนี่ย
พ่อพ่อ น้าคนนั้นดูข้างหลังแล้วเหมือนแม่เราเลย
ไม่มีอะไรหรอกลูก กินต่อ
แต่
ไม่ต้องมาแตะเลยนะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก ไปตายซะไป
พี่ พี่
ขอโทษนะคะ พอดีว่าผู้ชายท่านนั้นน่ะยังไม่จ่ายค่าเครื่องดื่มเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดก็สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เออฉันขอตัวโทรหาเพื่อนสักครู่ได้ไหมคะ
อร่อยไหม
ฮัลโหล แก แกพอจะมีให้ยืมสักสามร้อยไหม พอดีฉันต้องรีบใช้อ่ะ นะ เดี๋ยวฉันรีบคืนให้ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ทำไมไม่รับวะ
ขอโทษค่ะ
ฮัลโหล
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
พี่คะ คือหนูจ่ายพรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่ต้องละค่ะ เมื่อสักครู่นี้มีคนมาจ่ายให้ละสองพ่อลูกที่เดินออกไปนั่นนะคะ และเขาก็ฝากเงินไว้ให้จำนวนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวคุณ นี่เงินของคุณค่ะ
คุณลำบากอยู่อะ เก็บมันไว้เถอะ
ลูก มาหาแม่มา นี่คุณยังตัวคนเดียวเหรอ
ไม่นะ ผมก็อยู่กับลูกสองคนไง แล้วคุณอะ
ก็อย่างที่คุณเห็นแหละ มันคงเป็นเวรกรรมของฉันละมั้ง ที่ทิ้งคุณกับลูกไป แล้วคุณยังเกลียดฉันอยู่หรือเปล่า
มันสำคัญด้วยเหรอ ความจริงแล้วผมปวดใจมากเลยนะที่เห็นคุณอยู่ในสภาพแบบเนี้ย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณก็เลือกของมันเองอ่ะ คุณก็ต้องยอมรับมันนะ ดูแลตัวเองให้ดีอ่ะ
ฉันขออีกโอกาสครั้งไม่ได้เหรอ
พ่อคะ หนูอยากให้แม่กลับมาอยู่กับเราค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ